สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วนะคะกับต่ายบ้านทุ่ง มื้อนี้ต่ายบ้านทุ่งบ่มีหยังดอกค่ะมาหาลุงกับป้า ก็เลยซื้อเนื้อมาซอยจุค่ะ อืมป้าแซ่บบ่
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่บ่ มา
อ่า
ป้าน้ำจิ้มยังมาแซ่บแซ่บ
รุ่นเล่นรุ่นนี้เลยไหม
สุดยอดเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องแซ่บอีหลี
กิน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 ผักกับ
แบบอืม
เออทำด้วย
บัดนี้น้องสาวหลาสิกินโซ่แล้วค่ะกับป้า
มาเบิ้ง เอานี่คุยแห้งแซ่บด้วยนี่ใบมะกรูดเนี่ย
ค่ะใบมะกรูดมันบ่ค่ะป้า
ใบมะกรูดใบมะกรูด
โอ้โห เอาป้าคำใหญ่ๆเลยป้า โอ้ย คนไทยกล่องกับน้ำลายไหลค่ะ
มามา
สุดยอดเลยป้าโอ้โห
คุณ โอ้สุดยอดเลยใบมะกรูด
ลองกินโอ้โห
ลองแม่นบ่
เข้ากันมันบ่ป้า
อื
โอ้โห
ม
ทั้งหก
ใบมะกรูดใบมะกรูดทั่ว
อ่า
คุณคุณลุงฝีมือบ่ตกเลยค่ะ
ใช่ไหม แล้วมีออมน้องวัวตามมา
ค่ะ
เดี๋ยวก็
บัดนี้บัดนี้สิไปเบิ่งสูตร อันเฮ็ดน่องงัวจ้ะ ว่าลุงเพิ่นสิเฮ็ดจังไดโอ้อันนี้ค่ะมีอีหยังแน่ค่ะคุณลุงค่ะ
นี่เป็นพริกแกงเฉยๆ
จ้าพริกแกงค่ะ
อ่ามีตะไคร้
จ้าตะไคร้
ก็โป๊ะลงไป
ทุบเลยค่ะ
อ่า
แบบลูกทุ่งเลยเนาะลุงเนาะ
หอมแดงลูกทุ่งลูกทุ่งของเรา
จ้าโอ้โหสุดยอดเลยค่ะ
อ่า หอมแดง
อืม
แดงลงไปโป๊ะเข้าไปท่านี้อ่าลงโป๊ะไปท่านี้
โหเลยโอ้โห <laughs> อุ้ยเป็นตาแสบเนาะ
นี่คือแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง
ค่ะลูกทุ่งเลย
อ่า มาใส่
ลุงเราสุดยอดเลยแหละค่ะพ่อแม่พี่น้อง
พริกมาพริกมา
พริกเลยค่ะพริกค่ะพริกพริก
อ่าปุ๊บนี่ไป
โอ้ย
นี่คือพริกแกงนะครับนี่พริกแกง
อันนี้สูตรมันมาลุงเอาลงทั้งเปียกเลยมันมาค่ะ
อันนี้สูตรอ่าลงทีแรกมันก็แซ่บ
โอ้โห
อ่า
เบิ่งเลยค่ะ ยอดเลยค่ะสูตรแล้ว
พริกแห้งก็แช่ตู้เย็นอย่างดีมันถึงกรอบ
กรอบแล้วค่ะลงแล้วค่ะโอ้เผ็ดบ่ล่ะค่ะ
ปึ๊บโอ้ลงไป เอาเอาขึ้นบ้างขึ้นบ้างขึ้นบ้างลงเยอะเกิน
<laughs> ไปจะกินบ่ได้เด้อค่ะ
อ่ามันจะกินว่าได้
<laughs> โอ้ยพอครัว
นี่ มีวิธี
พอครัวสุดยอดเลยค่ะแบบ ทุ่มทุนสางเลยอ่ะ
อ่าขึ้นขึ้นเลย สารไปเอาใบมะกรูดมา
แล้วใบมะกรูดค่ะ
ใบมะกรูดมา
โอ้ย
อันนี้คือผักเคียง
มื้อนี้เป็นเกียรติมากเลยค่ะที่คุณลุงเฮ็ดกับข้าวให้หลานกินขอบคุณหลายๆโอ้โห
ผักผักเคียงของเรา อันนี้ผัก ผักเคียงของเรา
อันนี้พักอันเขาเอิ้นหยังก็
กันจองผักกันจอง
พักกันจองบ้านเฮาน่ะจ้ะลุงแล้วก็ผักอีเลิศเด้อค่ะ
อ่า เออผักอีเลือด
ผักอีเลิศ
จับมาเราต้องทำแบบนี้
ค่ะซับซับซับ
คืออร่อยทำอย่างนี้
บ่ต้องละเอียดมากมันบ่ลุง
ไม่ต้องละเอียดมากไม่ต้องละเอียดมากปุ๊บ
จ้ะใส่เอ่อจ้ะ
ปุ๊บ มาอย่างนี้ไปเลยอันนี้ก็มา
โอ้โห น่ะ
ท่านี้
สุดยอดเลยกันจองก็
ปุ๊บ ผักกันจองมานี่สดๆจากจากนี่เรา
จ้ะ จ้ะสดสดจากฟาร์มเลยเนาะจากเออ
อันนี้ออกไปก่อนอ่าสดจากฟาร์มปุ๊บ
โอ้โห มึงมึงค่ะ วิธีเราสุดยอดเลยวิธีหั่นผัก
อ่ามันต้อง
จ้ะ
ปุ๊บมาดู
หัว
ดูมาดคนนั้นก็พอเอาปุ๊บ
จ้ะ พูดนะ
อ่า
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องข่อยสิบ่ได้เลี้ยจานสิค่ะ
ใบมะกรูด ปุ๊บ
มาต้องล้างยากนะบาดนี่
เราต้องสร้างกันแล้วเราหาไอ้ไปไปดูวิธีคนตำก่อนคนตำน้ำตำพริกแกง
ค่ะ เออคนตำพริกแกง
คนตำพริกแกงไปไปตำพริกแกงไปไปพาพริกแกงไปไปไป
อัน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 นี้นายแบบมาจากไอ้
อ่า
ไอ้ประเทศใดคะ
โอ้นี่มาจากศรีลังกาเนี่ย
โอ้ศรีลังกาบ่ค่ะโอ้จ้างมาจากศรีลังกาเลยค่ะนายแบบ
อ่าศรีลังกา เป็นบอกไทยบ่ไทยชัดปานไหนหรอก เป็นบอกไทยว่ามันเปลี่ยนปานไหน อ่า
มาวิธีตำพริกแกงค่ะ มา มึงค่ะสุดยอดเลยมึงเลยตำเลยค่ะคนแล้ว โอ้ยพริกแกงเขาก็มี
อ่าต้องมีสูตรเด็ดอีกข้าวคั่วต้องตามไปด้วยเลยคนไป
โอ้โห
อ่าพริกแกง
มีใบมะกรูดมีหัวหอมแดงพริกแดงค่ะพริกแห้งจ้ะตะไคร้จ้ะสูตรสูตรลุงเนาะสุดยอดเลย ค่ะ ผู้เบานางต่ำพริกแกงเซ็กซี่เซ็กซี่จ้ะ โอ้ค่ะ <laughs> เอาตำไปทำไมหัวยัง <laughs> ตำ
เราบอกให้มาได้นะได้แล้ว
<laughs> ส้ม เออเออส้มเซ็กซี่แน่กับอะไรเนาะตำเอ ส้มเซ็กซี่แน่กับอันนี้เลยเราตำบ่ได้เลยเนาะ
เราบอกให้มาได้เดี๋ยวจะส่วนเราบอกเด้อ
เออจ้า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 ลืมจ้า
เราบอกให้มาได้มาแล้ว
ลืมลืมฮะ ต่อไปลุงก็จะหั่นมะเขือนะคะ
อ่ามีมะเขือ
จ้า ตะ อือหือ
มีมะเขือด้วยนะเนี่ยสูตรเด็ด
จ้า
มันวันนี้ไม่มีหลานมาเนี่ยไม่ทำให้กินนะเนี่ย
อือหือ โอ้โห
นี่เรา
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
อยากทำให้หลานกินแบบรสชาติแบบโบราณโบราณ
โอ้โห
อ่านี่
ผู้ใดสนใจมาพักรีสอร์ทคุณลุงเด้อค่ะอยู่กลางทุ่งนาเด้อค่ะราคาเป็นกันเองค่ะ
อ่ามา อันนี้คือน้องวัวนะเนี่ย
โอ้
น้องวัวเราแช่ไว้นานมันก็เลยเป็นอย่างนี้ เราแช่ไว้นาน แช่ไว้นาน
เสียมันเลยแข็งมันมาลงน้องงัว
ไม่ใช่
โอ้ย น้อง
ตาม
น้องงัวเลยค่ะวิธีหั่นน้องงัวจ้ะแช่ฟิตไว้ค่ะลุงเออ
น้องวัวแล้วเนี่ย แช่ไว้นานแช่ฟิตไว้นานแล้วก็เลยมันเลย
มันก็เลยแข็งแข็งจังหน่อยจ้ะจ้ะโอ
มันแข็งไปหน่อยนึง เออ้ โอ้
นี่ค่ะน้องงัว
เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเห็นน้องวัวเรา
อุ้ยลุง น้องงัวมาจากไหนค่ะคือแบบว่าอุ้ย
โอ้นี่คือ ไม่ใช่ธรรมดาไม่ได้กินนะเนี่ย
แมน
ไอ้น้องวัวตัวนี้เนี่ย
สุดยอดเลยค่ะน้องงัว
มันกินแล้วมันจะกรุบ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  ตัวนี้นะจะกรุบกรุบหน่อยอร่อยมากเลย
โอ้โห
ไม่มีหมักไข่สานะน้องวัวตัวนี้
ค่ะโอ้โห
มีแต่กีบมัน
มีตะกีบมันมัน โอ้ยนะคะอันนี้ก็อันนี้ก็ตำเอาตำเอาค่ะตำบ่รู้จักแล้วก็คือ ใส่ละเอียดบ่ แหลกบ่ค่ะ โอ้ยผู้เบาตำพริกแกงเก่งแท้ ค่ะ ต่อไปขั้นตอนการแกงอ่อมนะคะ
อ่าอันนี้เครื่องแกง โอ้นี่
ค่ะ
อันนี้สามารถถอดเนาะ
อัญญาสินมันบ่
อ่าอันนี้สิ่งสามัน
จ้ะ เครื่องปรุงมีอย่างแน่ค่ะลุง
อ่ามีอ่าผงนัวนิดหน่อยผงนัวเราใส่นิดหน่อยนะอย่าใส่เยอะนะ
จ้ะ ค่ะ
อ่าพอมันจะพอช้อนหนึ่งก็พอ
จ้า
อ่าไปตามไปด้วยรสดี
รสดีค่ะรสดีค่ะ
อ่ารสดีก็ให้ความอร่อยกลมกลม
จ้ะ
มีน้ำปลาบ้าง
จ้าน้ำปลา
จะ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 ไปพอ
จ้า ค่ะ
ตอนสูตรเด็ด
สูตรเด็ดจ้ะ
สูตรเด็ดสูตรโบราณ
สูตรโบราณค่ะบ่มีตัวนี้บ่แซ่บแม่นบ่ลุง
ไม่มีไม่มีตัวนี้ไม่มีมีไม่ได้ ปลาร้า
<laughs> ปาด สุดยอด
อ่าเอาปลาร้าไปตามไป
จ้ะ จ้ะ
ตามปลาร้าไป
ค่ะ
สองช้อนสามช้อนอ่าก็กลมกล่อม
จ้ะ จ้ะ
พอดีแล้วก็
คนค่ะมัน
คนให้เข้ากันซะ
จ้ะ คนเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง
อ่า
อือหือ
ปึ๊บ
แล้วก็ใส่หม้อค่ะ
ปึ๊บ อ่าใส่ตัวนี้ไป
ค่ะ
อ่า
นี่หยัง
พอดีเราล้างถ้วยล้างหม้อล้างไอ้ครกนิดนึงอ่านี่จะอร่อยอ่าสูตรนี้คือต้องอร่อยถ้าไม่ล้างครกนี่ไม่อร่อย
จ้ะไม่ ล้างหม้อค่ะล้างโคกค่ะสูตรค่ะสูตรเด็ดค่ะ ค่ะ คุณลุงสุดยอดเลยค่ะ
ปึ๊บ
เทเลยค่ะ
อ่ะนี่ก็ ก่อนนะครับเนี่ย เอาต่อไปตั้งไฟ แล้วก็คั่วไปสักพัก
จ้ะ จะแซ่บแท
กระบว้นการต่อไปก็อาจจะใจเย็นนิดนึง
ค่ะ
ตามไปด้วยมะเขือ
มะเขือใช่ไหมคะ
ต้องเอามะเขือให้สุกก่อน
จ้ะ
อาหารอีสานบ้านๆ
ค่ะแมน นี่ละมันแซ่บ
ไม่มีบุญไม่มีวาสนาต่อกันจริงๆเนี่ยไม่ได้กินนะนี่
ไม่ได้กินเลยใช่
คือเพราะเราแค่
วันนี้คุณลุงเขาทำแบบโอ้ยลงมือเฮ็ดให้หลานกินเลยค่ะส่วนนายแบบก็รอค่ะ
ลงมือทำเอง เริ่ม เริ่มกลิ่นแล้วเริ่มมีกลิ่นแล้ว
เบิ่งทาทานางนายแบบค่ะจากศรีลังกาค่ะคุณละ
อ๋อ โอ้ยรอ
เออนะศรีลังกาค่ะ สุดยอดเลย ขั้นตอนต่อไปจ้ะ ค่ะเดือดแล้วค่ะ
โอ้นี่น้ำเดือดแล้วโอเค
น้ำเดือดแล้วลุงมันจะสิซิมเบิ่งค่ะ
ต่อไปเราก็ชิมรสชาติก่อน
จ้ะชิมรสชาติเป็นก่อนว่าแซ่บบ่ อือหือ ค่ะ
ต่อไปนะใส่ผัก
จ้ะใส่ผักค่ะ
นี้ได้เลยปุ๊บ แกงอ่อมเราต้องใส่พวกนี้เยอะๆถึงจะอร่อย
ค่ะ
พอกลิ่นรสชาติไอ้ผักอีเลือดออกมันจะหอม
ค่ะ อืม ค่ะ เป็นตาแซ่บแท้ลุง
โอ้สุดยอดเลยสูตรนี้สูตรเมนูเด็ดๆสูตรนี้สูตรโบราณนั่นนี่สูตรโบราณคนโบราณจริงๆปกติคนเขาลืมมาแล้วเนี่ยเขาไม่กินกันละ
อืม ค่ะ
ผักกันจองกับผักอีเลือดใบชะพูเนี่ย มีประโยชน์ใบชะพูเนี่ยมีประโยชน์กินสดๆที่ได้วันละใบสองใบก็ดี ครับ
ค่ะ
หอมแล้ว
บรรยากาศบ้านทุ่งบ้านนาจ้ะลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะ จ้ะ เมืองครัวเพิ่นจ้ะเมืองครัวลุงเราแบบสุดยอดเลยค่ะเรา
เป็นครัวเปิดนะเป็นครัวเปิดอ่า
จ้ะเป็นครัวเปิดค่ะ
ลูกค้าเข้ามา พูดอะไรออกมา ของของอ่า
อันนี้ อันนี้ก็นายแบบศรีลังกาค่ะ Hello, how are you today?
โอ้ยเนาะ
เออ
มึงกับว่าอยู่คือเก่าตัว
เออ
อยู่คือเก่า
เพิ่นเพิ่นเว้าไทยบ่ได้จ้ะเพิ่นกำลังหัดเรียนเว้าไทยอยู่ค่ะ เออ how are you?
เอออยู่ที่นี่ล่ะ
<laughs>
เออ อยู่บงเขา
โอ้อยู่หมองเก่าว่าซั่นอยู่หมองเก่าอยู่ที่เดิม นี่ค่ะ เริ่มเดือดแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง อุ้ย
ตั้งแต่ฝนนี่แล้วผมมากมัน ไป เพิ่มรสชาติไอ้ไอ้
เพิ่มรสชาตินิดนึงค่ะ
เครื่องเครื่องปรุงไปนิดนึง
ค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วใช่ไหมคะ
ได้แล้ว
อือหือ ค่ะ ชิมรสค่ะลุงเพิ่นจะชิมรสอืม
อืม
นัวแซ่บหลายค่ะ
โอเค
โอเค
แซ่บหลายแซ่บหลาย
โอเค
แซ่บ
สุกแล้วแล้วปิดแก๊สเลยค่ะ ตอนนี้เตรียม
พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ
ค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เตรียมโต๊ะกิน ค่ะพ่อแม่พี่น้องเมืองโอ้ยเป็นตาแซ่บค่ะค่ะ นี่ค่ะ
ไปนะไปไปส่งกันนะไปเสิร์ฟกันนะอ่า
ค่ะเพื่อนนะ
นะครับ
คุณลุงสุดหล่อ
มาแล้วมาแล้ว
ค่ะ อันนี้คุณลุงคนสิเสิร์ฟแล้วค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่ค่ะ มึงค่ะอืม โห
ชิมก่อนชิมก่อน
กินสุดยอดเลย นี่ค่ะ มาไต่บันทุงสิซิมมาเบิง เบิงไต่บันทุงสิซิมให้เบิงนะคะ
ผมไว้นี่
อืม อืม สุดยอดแล้วค่ะ มาเด้อ แกงอ่อมน่องวัว แซ่บ ขออนุญาตกินก่อนได้จ้ะแซ่บคักอีพออีแม่